สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าจะมา แกงสับปะรด มีหอยอยู่หน่อยนึง แต่ไม่เยอะ ย่าว่าจะใส่รวมกันทั้งปลาทั้งหอยอ่ะ เนี่ยมันมีติดตู้เย็นหอยหน่อยหนึ่งแล้วปลานิลหน่อยหนึ่ง ย่าก็มีสับปะรดถ้วยหนึ่งซื้อสับปะรดมาถ้วยหนึ่งจะแกงสับปะรด อันนี้ย่าจะผัดพริกก่อน ย่าก็ใส่น้ำมันไปแล้วเนี่ยใส่น้ำมันไปแล้วจะผัดพริกกับน้ำมันสีได้สวย แกงแล้วสีมันจะแดงถ้าเราผัดพริกกับน้ำมัน กะปิมันติดน่ะ ใส่พริกกับกะปิพริกก็ซื้อมาเหมือนเดิมนั่นแหละแล้วก็ใส่กะปิไปก้อนนึง ผัดพริกให้หอมก่อน เนี่ยไม่ได้แกงสับปะรดมานานแล้วจะลองแกงสับปะรดดูบ้าง ใส่ผักอะไรต้าอะไรมาหลายอย่างละ ทีนี้จะ ผัดพริกแบบนี้ดูก่อน ให้พริกมันแดงอ่ะ แล้วค่อยใส่กะทิ จอดน้ำไปหน่อย จะได้มีน้ำคั่ว ไฟแรงไปเดี๋ยวจะไหม้ ผัดพริกให้หอมก่อน พริก2 ขีดนะ ไม่รู้จะเผ็ดป่ะ เดี๋ยวสับปะรดก็เยอะเหมือนกัน มีหอยหน่อยเดียวเองหอยแมงภู่ ก็ซื้อมา100แล้วเมื่อวานทำหอยทอดไป นั่นก็เหลืออีกไม่เยอะไง เดี๋ยวเอาออกไปก่อน เนี่ยมันก็เหลืออีกหน่อยเดียวเองหอยอะ ย่าก็เลยจะเอาปลานิลใส่ไปด้วย ใส่หอยด้วยใส่ปลานิลด้วยเพราะว่า เดี๋ยวจะไม่มีสับปะรดจะไม่มีหอยเลยจะมีแต่สับปะรดไง ผัดให้หอมก่อนแล้วค่อยใส่กะทิทีหลัง กะทิก็กล่องกลาง ไม่ได้กล่องใหญ่ เอาน้ำใส่หน่อย ผัดพริก เดี๋ยวกะทิก็ใส่ทีหลังไง <coughs> ฉุนแล้วล่ะสิ ฉุนแล้ว แต่ยังไม่หอม <coughs> ย่าก็มีใบมะกรูดย่าก็จะใส่ไปพร้อมผัดพริกเลย ใบมะกรูดผัดให้หอมน่ะ แล้วก็ จะใส่ซุปคนอก้อน ซุปคนอ ให้รสมันกลมกล่อม ย่ามีพริกขี้นอก้อนหนึ่งอ่ะ ให้รสกลมกล่อมใส่ไปเลย ใส่ไปกับผัดพริกเนี่ย มันกระเด็นมากเลยนะ น้ำมันแห้งไงต้องเอาน้ำมันหน่อยละ มันกระเด็นมากเลยอ่ะ <coughs> ใส่ชูรสหน่อย สักครึ่งช้อนโต๊ะ เอากระทะนี่แหละแกงเนี่ยแกงใส่กระทะไว้เดี๋ยวค่อยถ่ายใส่หม้อ ผัดพริกหม้อเล็กมันไม่ค่อยเข้ากัน แล้วก็ใส่น้ำตาล ผัดไปเลยน้ำตาลก็ ใส่น้ำตาลสัก 3-4 หลอดก็แกงสับปะรดคือต้องหวานหน่อยอ่ะ ใส่น้ำตาลเป็นถุงเล็กๆเนี่ย ใส่สัก4 ถุง ไม่หวานแล้วก็แต่แกงสับปะรดต้องออกหวานนำ ไม่หวานเดี๋ยวเราค่อยไอ้นี่ใหม่ไม่กลมกล่อม แต่เราก็ไม่ต้องหวานให้มัน แบบเจี๊ยบเลยอ่ะ คือหวานกลมกล่อมอ่ะ หอมแล้วพริกอ่ะ ถ้าผัดยิ่งผัดนานก็ยิ่งอร่อยอะแกงอ่ะ ผัดพริกนานมันก็อร่อยใส่น้ำหน่อย ย่าก็ เดี๋ยวจะหากะทิก่อน กะทิวางไหนนี่ไงเจอแล้ว กะทิก็คือกล่องนึง ลูกก็ซื้อมา แล้วเขาเอามาใส่ตู้เย็นไม่รู้เป็นไงคงจะเป็นข้นอ่ะ ลูกชายเขาไปตัดผมเขาก็เลยซื้อมา ย่าก็จะใส่หอยละ ใส่หอยผัดไปเลยหน่อยเดียวเองอ่ะหอยอ่ะเมื่อวานทำหอยทอดไงทอดก็เกือบหมด แล้วก็จะใส่ปลาไปเลยเดี๋ยวปลาไม่สุก ใส่ไปอย่างนี้เลย พร้อมกันเลย หอยก็คงเหี่ยวก็เหลือนิดเดียวแหละ ใส่รวมไปเลยงั้นมันไม่เข้มข้นผัดพริกไปเลย แล้วก็เราก็หยอด เราก็เทกะทิใส่ ให้พริกมันหอมแล้ว เดี๋ยวก็ตัดกะทิก่อน เป็นกะทิกล่องอ่ะ เราก็ต้องตัดก่อน เอากะทิโรยหน่อย กล่องเดียวก็พอละ เพราะเราผัดพริกด้วยน้ำมัน กล่องตรงกลางอ่ะ โอ้ มันมากเลยอ่ะ ยังไม่ได้ลองชิมเลย ยังไม่ได้ใส่น้ำปลา คงต้องใส่น้ำปลาสักกระบวยหนึ่งก็พอดีเนี่ย ใส่น้ำปลากระบวยหนึ่ง เอาชาพีเนี้ยใส่สักกระบวยหนึ่งอ่ะ เนี่ยพอดีเนี่ย พอกระทะหนึ่งก็ใส่น้ำปลากระบวยหนึ่งก็พอดี เพราะย่าไม่ค่อยกินเค็มกัน เดี๋ยวถ้าไม่พอดีเราก็เติมได้ไม่เป็นไร ถ้าเค็มไปแล้วเราแก้ไม่ได้ โอ้โหข้นฟักเลยอะ ทีนี้ก็เปิดแก๊สแรง เดี๋ยวค่อยชิมให้ปลาหายคาวก่อน แต่ปลาย่าล้างดีแล้ว ชิมเลยก็ได้ ใส่กะทิให้หมดเลยดีกว่า เราต้องใส่กะทิอีก ชิมก็ไม่รู้อะไรหรอก ล้างก้นกล่องสักหน่อยนึง เพราะก้นกล่องมันก็มีมันอยู่นะ ใส่น้ำก้นกล่องหน่อย ทีนี้ก็ ข้นแล้ว เดี๋ยวก็จะใส่สับปะรดแล้ว ให้สับปะรดออกเปรี้ยว ออกเปรี้ยวหน่อย แต่สับปะรดนี่เขาฉ่ำอยู่ ย่าหั่นเป็นชิ้นๆ ใส่สับปะรดไปเลยดีกว่า มันได้ออก น้ำสับปะรดได้ออก จะได้อร่อย โอ้มันมีน้ำนะสับปะรด ย่าต้องหยิบอ่ะ ยังไม่เคยใส่แกงสับปะรดเลยนะ ใส่ทั้งหอยใส่ทั้งปลานิลเก็บในตู้เย็นออกมาใช้ให้หมดไปเลยอะมันอยู่ในตู้เย็นย่าก็เก็บ กินให้หมดไป จะได้ แช่ไว้หลายวันแล้วไงต้องเก็บกินสักที แล้วทีนี้ก็เราก็จะได้ชิม ยังไม่ชิมให้ไอ้น้ำสับปะรดออกหน่อย ให้เดือดรอบ ให้เดือดแล้วเราก็จะชิม ปิดฝาไว้ก่อน รอให้เดือดแล้วเราก็จะชิม ก็เดือดแล้ว เดือดพลั่งเลยแล้วชิมอีกรอบ เดี๋ยวย่าจะชิมอีกรอบว่ารสชาติเป็นยังไง แล้วก็จะตักใส่ถ้วย โห น่ากินมากเลยค่ะ สับปะรด เนื้อปลาก็คงสุกแล้ว เดี๋ยวเอาช้อนก่อน ชิมอีกรอบ ใส่แค่นี้ก็พอแล้ว ไม่ต้องใส่โหระพาละเพอ แล้วแกงสับปะรดก็ไม่ใส่โหระพาหรอก อร่อยแล้ว อร่อยเลย อร่อยมากด้วย ออกหวานนิดๆ เพราะว่าแกงสับปะรดต้องออกหวานหน่อย คือสุกแล้ว เดี๋ยวย่าตักใส่ถ้วยกินข้าวหน่อย คือหอยไม่เหลือและเหี่ยวหมดเลยอ่ะ หอยมันน้อยแล้วก็พอสุกมาก หอยมันก็หายหมดน่ะ ไม่มีเลยหาหอยไม่เจอเลย ถ้าไม่มีปลาใส่อ่ะ มีแต่สับปะรดเลย คือเอาเนื้อปลาสักสองชิ้น อันนี้ท่อนหาง เจอหอยแล้วค่ะ เดี๋ยวเนื้อปลาอีกสักชิ้นหนึ่งเถอะ ปลาก็จะเละไง ปลาจะเละอ่ะ สับปะรดกำลังอร่อยแล้ว อันเนี้ยย่าก็จะกินแล้วเนี่ย แกงสับปะรดกับหอยกับปลานิลสองอย่างเลย เก็บตู้เย็นล้างตู้เย็นสักที ล้างตู้เย็น วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้ เดี๋ยวเอา วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้อ่ะ เพราะว่าปลาจะเละแล้วมั้ง เคี่ยวอีกนิดให้สับปะรดออกฉ่ำหน่อย ถ้าออกฉ่ำก็ วันนี้คงจะมีแค่นี้แล้ว พอเดี๋ยวปลาจะเละเกินไป สวัสดีค่ะ